ต่อไปไปดูเรื่องของการป้องกันการค้ามนุษย์กันบ้างนะคะ ซึ่งจังหวัดระนองค่ะได้ตรวจบูรณาการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการเรือประมงทะเลค่ะ แรงงานจังหวัดระนองนำทีมบูรณาการออกตรวจเรือประมงทะเลร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข กอรมนจังหวัดระนอง ศรชล ตม ฝ่ายปกครอง โดยได้รับการสนับสนุนเรือตรวจการจากทัพเรือภาคที่สาม ตามแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการเรือประมง โดยตรวจสอบเรือประมงกลางทะเลจำนวนสี่ลำประกอบด้วย เรือทรัพย์มงคลชัยหนึ่ง เรือดอพรวิษณุ เรือพงสมุทร และเรือออรุณสมุทรเจ็ดผลการตรวจสอบเรือทั้งสี่ลำพบแรงงานรวม ยี่สิบเก้า คน เป็นแรงงานไทย ห้า คน แรงงานเมียนมา ยี่สิบสาม คน คนไทยพลัดถิ่น หนึ่ง คน แต่ไม่พบการกระทำความผิดด้านแรงงาน ไม่พบการใช้แรงงานเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี แรงงานยินยอมลงเรือด้วยความสมัครใจและมีใบอนุญาตถูกต้องค่ะ
เจ้าหน้าที่ครับได้แนะนำเรื่องการแจ้งเข้าออกของแรงงานต่างด้าวและการต่ออายุใบทำงานตาม เอ็ม โอ ยู รวมถึงประชาสัมพันธ์แนวทางดูแลตนเองตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับแรงงานและผู้ประกอบการด้วยครับ